เราทุกคนต่างมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยจะมั่นใจอะไรบางอย่างในตัวเอง แล้วก็เหมือนกับไม่พอใจในชีวิตในความเป็นอยู่ของตัวเรา บางครั้งเราก็เสแสร้งว่าเราสมบูรณ์แบบในชีวิต เอาเข้าจริง สิ่งที่ลึกๆอยู่ข้างใน เราย่อมเป็นคนรู้ตัวเราเองว่าเราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมากน้อยแค่ไหน หนึ่งสิ่งที่เราจะควรหยุดและสำคัญที่สุด นั่นก็คือควรที่จะหยุดวิจารณ์ตัวเองได้แล้ว และเก้านิสัยที่เราควรจะฝึกนิสัยแรกเลย นั่นก็คือในเรื่องของการฝึกนิสัยสร้างความสงสัยใครรู้ การที่เราเป็นคนอยากจะถามสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพื่อเราอยากจะรู้ มันไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนที่โง่หรือไม่เข้าใจหรือเข้าใจอะไรยาก แต่คนที่ตั้งคำถามเป็นคนที่กล้าที่จะถาม หรือคนที่สงสัยใครรู้แล้วส่งคำถามออกไป นั่นมันหมายถึงคุณฉลาดมากพอ เมื่อไหร่ก็ตาม คำถามความสงสัยที่คุณได้ส่งออกไป คุณจะได้คำตอบที่ค้างคาอยู่ในใจของคุณนั่นเอง นิสัยข้อที่สองที่คุณควรฝึก นั่นก็คือ ฝึกส่งต่อสิ่งที่คุณได้เรียนรู้มาว่าคุณมีความเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ยกตัวอย่างเช่น วันนี้หากคุณได้เรียนรู้นิสัยทั้งเก้าข้อที่ควรฝึกในวันนี้ คุณลองเอาไปส่งต่อดูสิ ว่าคุณมีความคิดเห็นและมีความแตกต่างอะไรออกไป คุณเข้าใจมากน้อยแค่ไหนกับสิ่งที่ตัวของออนเองจะได้ส่งต่อในพอดแคสต์นี้ ฝึกส่งต่อสิ่งที่คุณเรียนรู้แล้วคุณจะรู้มากขึ้นนั่นเอง ยิ่งคุณถ่ายทอดสิ่งที่คุณรู้มากเท่าไหร่ นั่นมันหมายถึงคุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจสิ่งที่คุณรู้ แล้วคุณคัดกรอง คุณฝึกที่จะสังเคราะห์เรื่องราวนั้นแล้วส่งต่อ ยิ่งคุณเข้าใจมากเท่าไหร่ นั่นมันหมายถึงการที่คุณส่งต่ออย่างเข้าใจมากขึ้นนั่นเอง ข้อที่สองนี้อย่าลืมไปฝึกในเรื่องของการส่งต่อสิ่งที่คุณรู้นะ ส่วนข้อที่สามนั่นก็คือ ฝึกยอมรับเปิดใจรับกับปัญหาหรือรับกับความผิดพลาดของตัวเองบ้าง หรือปัญหาของผู้อื่นบ้าง ไม่ใช่ว่าจะไปจับผิดหรือโวยวายกล่าวโทษสิ่งอื่นแต่อย่างใด รับผิดไม่ว่าจะเป็นปัญหาน้อยใหญ่ ฝึกตั้งรับปัญหานั้นไว้ หากวันนี้มีคนอื่น เขาโยนปัญหาให้กับคุณ คุณลองฝึกวิเคราะห์ว่าปัญหานั้นมันเกิดจากอะไร แล้วคุณจะแก้ไขมันได้อย่างไร หรือแม้กระทั่งข้อผิดพลาดหรือปัญหาที่เกิดกับตัวของคุณเอง คุณได้บทเรียนอะไร แล้วคุณจะแก้ปัญหานั้นอย่างไร ข้อนี้คุณจงฝึกใจรับกับปัญหาใหญ่ เพราะยิ่งคุณฝึกใจรับได้มากเท่าไหร่ นั่นมันหมายความว่ารายได้ สิ่ ชีวิตสิ่งที่คุณเป็นอยู่มันจะดีขึ้นหลังจากที่คุณสามารถ ยอมรับเปิดใจและแก้ปัญหานั้นได้ นิสัยข้อที่สี่นั่นก็คือฝึกแก้ปัญหาจากเล็กไปใหญ่ แน่นอนมีหลายครั้งหลายงานที่เราสะสมจนกลายเป็นดินพอกหางหมู งานหนึ่ง งานสอง งานสาม สุดแล้วเอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน รอก่อน สุดท้ายไม่เสร็จสักกะอย่างหนึ่ง คุณลองมองดูปัญหาหรือว่างานที่คุณกำลังค้างอยู่ณตอนนี้ เคลียร์ทีละปม แกะทีละเปาะว่าปัญหานั้นอะไรที่คุณแก้ได้ก่อน ให้รีบแก้ให้มันเป็นกิจจะ ให้แก้ให้เสร็จ ให้ทำงานของคุณให้เสร็จ แล้วเมื่อไหร่ก็ตามยิ่งคุณฝึกแก้ปัญหาได้ คุณจะเริ่มที่จะมองดูว่าอะไรมันก็ง่าย อะไรมันก็ smooth แล้วสุดท้ายใจของคุณก็จะเบาไปด้วย เพราะปัญหาหมด ถึงแม้ว่าบนโลกใบนี้ปัญหามันอาจจะไม่หมดหรอก แต่เมื่อคุณเจอปัญหาเดิมๆ คุณย่อมแก้ไขมันได้โดยที่ไม่มีข้ออ้างอีกต่อไป ใครเห็นด้วยข้อนี้ พิมพ์คำว่าเห็นด้วยไว้ได้เลยนะ ส่วนการฝึกข้อที่ห้า ฝึกฟังเสียง จากข้างในของตัวของคุณเองบ้าง ว่าตัวของคุณเองต้องการอะไรกันแน่ แล้วทำตามดั่งความฝันของคุณให้ได้ อย่าเอาแต่ฟังเสียงของคนอื่น ให้คุณเป็นแบบนั้น ให้คุณเป็นแบบนี้ จงมั่นใจจากเสียงข้างในของคุณว่าคุณต้องการเป็นอะไร แม้แต่คนอื่นก็เช่นกัน นอกจากฟังเสียงตัวเองให้รู้เรื่อง พูดกับตัวเองให้เข้าใจ คุณยังต้องฝึกที่จะฟังเสียงข้างในของคนอื่นบ้าง การที่เขามาพูดมาติมาเตือนคุณในบางเรื่อง คุณก็ต้องเปิดใจว่าเอ๊ะ นั่นมันอาจจะเป็นสิ่งที่คุณต้องปรับปรุง หรือว่าแก้ไขจริงๆ คุณต้องฝึกฟังด้วยว่าคนนี้เขาปรารถนาดี หรือปรารถนาร้ายกันแน่กับคุณ เมื่อไหร่ก็ตาม คุณเห็นแววตา คุณเห็นคำพูด คุณเห็นความพยายามของคนคนหนึ่งที่เขาอยากจะให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณก็จงลองเปิดใจที่จะรับฟังเสียงข้างในของตัวคุณเองและคนอื่นบ้าง ตัวนี้ยิ่งคุณฟังเสียงของคนอื่นมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเข้าใจมากเท่านั้น แต่ก่อนอื่นคุณก็ต้องฝึกฟังเสียงข้างในของคุณให้เข้าใจก่อนนะ ฝึกข้อที่หกนั่นก็คือ ฝึกในเรื่องของความชื่นชม แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่คุณทำสำเร็จ ฝึกชื่นชมตัวเอง ฝึกชื่นชมคนอื่นบ้าง วันนี้ตัวคุณเองทำงานสำเร็จชิ้นหนึ่ง คุณจงภูมิใจและคุณจงยิ้มให้กับตัวเอง ว่าคุณกล้าที่จะก้าวข้ามความขี้เกียจของคุณนั้นได้ คุณจงยิ้มให้กับตัวเอง แล้วฝึกชื่นชมกับความสำเร็จของผู้อื่นบ้าง เพราะเมื่อไหร่ก็ตามคุณฝึกชื่นชมคนอื่นได้ นั่นหมายถึงสิ่งที่คุณชื่นชมนั้น คุณจะได้เช่นนั้นเช่นกัน เหมือนกระจกสะท้อน หากเรารู้จักชื่นชมตัวเอง ชื่นชมผู้อื่น ผู้อื่นก็ชื่นชมเราเชกเช่นเดียวกัน ฝึกข้อที่เจ็ด ฝึกมองโลกในแง่ดีบ้างบนในเรื่องร้ายนั้น หรือเอาง่ายๆ ฝึกเป็นคนคิดบวกบ้าง คิดบวกในที่นี้หมายความว่า เราสามารถเห็นเรื่องดีในเรื่องร้ายนั้นได้ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้หากคุณเกิดขับรถไปแล้วมีรถคันนึงมาปาดหน้าคุณ แล้วคุณรู้สึกโมโห คุณรู้สึกหงุดหงิด คุณรู้สึกอยากจะไปโวยวายให้กับคนที่มาปาดหน้าคุณ แต่คุณบนเหตุการณ์ร้ายๆ แทนที่คุณจะคิดไปโกรธเคืองเขาหรืออาจจะขุ่นหมองข้องใจ หรืออาจจะบอกว่าเป็นวันที่คุณดวงไม่ดี ดวงซวย หรือวันที่คุณโชคร้าย กลับกันคุณกลับมองว่าโชคดีแค่ไหนที่ไม่เกิดการชน หรือการปะทะ หรือการบาดเจ็บกันเกิดขึ้น อันนี้คือมุมมองเล็กๆในการที่เราเห็นข้อดีในเรื่องร้ายๆนั้น ฝึกมองเห็นเรื่องดีๆในเรื่องร้ายๆ มันจะทำให้โลกเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น คุณลองนึกดูนะ เราถ้าเราร้อนไปฝั่งนั้นร้อนมาอะไรมันจะเกิดขึ้น ไฟจะปะทุขึ้นจริงหรือไม่จริง แต่หากวันนี้ฝ่ายหนึ่งร้อน เขาอาจจะมีความคิดรีบ หรือเขาอาจจะรีบไปธุระบางอย่าง หรือคนในรถเขาอาจจะมีคนเจ็บอยู่ก็ได้ ซึ่งเราก็ไม่สามารถจะล่วงรู้ได้เลย สิ่งที่เราจะทำได้นั่นคือมีสติแล้วคิดถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าดีที่สุดมันคืออะไร ณ จุดจุดนั้น หากคนหนึ่งร้อน หากคนหนึ่งเย็น มันก็จะ balance กันเช่นนั้นเอง ข้อนี้ฝึกมองโลกในแง่ดีในเรื่องร้ายให้ได้ ฝึกข้อที่แปด นั่นก็คือฝึกให้กำลังใจใครบางคนบ้าง โดยเฉพาะตัวของคุณเอง เคยให้กำลังใจ เคยส่งเสริม เคยสนับสนุน เคยเป็นแรงกระตุ้น เคยเป็นพลังให้กับตัวเองบ้างหรือเปล่า การให้กำลังใจตัวเองคือสิ่งที่ดีที่สุด เพราะคุณฟังเสียงหัวใจของคุณออกแล้ว คุณก็ต้องฝึกให้กำลังใจในขณะที่ความคิดเล็กๆ ความคิดหนึ่งที่จะมาเป็นตัวทำให้คุณอยากจะพักบ้าง แต่ความฝันของคุณมันยังไกลอ่ะ คุณจงให้พลังใจกับตัวของคุณเอง ฝึกให้กำลังใจเพื่อนรอบด้านของเราบ้าง เพราะเมื่อไหร่ก็ตาม คุณรู้ไหม ที่เรามีทุกข์ มันยังมีคนที่ทุกข์กว่าเรามากนักซ้ำ หากวันนี้เราเอาเรื่องทุกข์ของเราไปเล่าให้คนอื่นฟัง แล้วเรารู้หรือเปล่า เขาอาจจะกำลังทุกข์อยู่ก็ได้ สิ่งที่คุณทำได้ ฝึกการมีน้ำใจ ให้กำลังใจผู้อื่น ฝึกการให้ด้วยการให้กำลังใจใครบางคน หรือแม้กระทั่งฝึกการให้กำลังใจกับตัวของคุณเอง ฝึกข้อที่เก้า นั่นก็คือ ในการที่คุณก็ต้องฝึก ขอบคุณในทุกๆสรรพสิ่งทุกๆเหตุการณ์ทุกๆเรื่องราวที่เข้ามาในชีวิตคุณ แน่นอนคนบริการเสิร์ฟอาหารร้านค้าที่คุณไปนั่งรับประทาน เขายกอาหารมาให้คุณทาน นั่นมันคือหน้าที่เขา ถ้าคุณฝึกที่จะขอบคุณในการที่ยกอาหารมาให้คุณทาน แน่นอนเขาจะยิ้มอยู่ข้างใน แล้วมันจะทำให้พลังของเขาเดินต่อไปข้างหน้าได้ ทุกคนไม่ใช่ว่าเลือกงานที่ทำได้ แต่งานที่เขาทำ เพราะเขาต้องเลี้ยงดูคนในครอบครัวเขา เพื่อที่จะไม่เป็นภาระใคร นั่นหมายความว่าเขาก็รับผิดชอบตัวเขาเองดีที่สุด และครอบครัวของเขา เขาทำงานบริการเขาตั้งใจเพื่อที่จะได้งานทำ ในขณะที่เราใช้บริการมันแน่นอนอยู่แล้ว เราเอาเงินของเราไปจ่ายเขา แต่จะเพิ่มดีกว่าไหม ในการที่เงินของเราจ่ายเขาไปตามหน้าที่บริการ แต่เราก็มีใจเข้าใจในความเป็นมนุษย์ด้วยกัน ส่งยิ้มให้เขาบ้าง แล้วขอบคุณเขาบ้าง ในที่เขาเสิร์ฟอาหารให้เรา คำพูดง่ายๆ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะคะ เท่านี้เองก็ทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่ง โลกมันช่างสดใสเหลือเกิน เราไม่รู้หรอกว่าใครหลายคนเขาจะเจอสถานการณ์อะไรข้างนอกมาบ้าง แต่อย่างน้อยให้รอยยิ้มคำขอบคุณของเราเป็นสิ่งหนึ่งที่ส่งต่อให้โลกใบนี้มันสดใสเพิ่มขึ้น น่าอยู่ขึ้น สดชื่นขึ้น ก็จะทำให้โลกของเราเดินไปข้างหน้า แล้วตัวของคุณเองก็จะไม่รู้สึกค้างคาอะไร และตัวคุณเองจะมีออร่าอย่างน่าอัศจรรย์ใจ คุณลองฝึกนิสัย เก้า ข้อนี้ให้ดีๆ และถ้าคุณจำไม่ได้ คุณก็ฟังหลายๆรอบก็แล้วกัน ขอบคุณทุกการกดติดตาม รับฟัง กดแชร์ พอดแคสต์ บอสออน มันนี่โค้ช พอดแคสต์ดีๆ ที่จะพาคุณเติบโตทั้งพลังความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณ เจอกันพอดแคสต์หน้า สำหรับพอดแคสต์นี้ บอสออน มันนี่โค้ช สวัสดีค่ะ